เรื่องจริง Night Life
นุกก็ขอบคุณทุกโรคที่นุกเป็นนะคะ อย่างซึมเศร้าเนี่ย นุกบอกกับตัวเองเลยว่านุกจะไม่มีวันกลับไป เป็นซึมเศร้าอีกแม้แต่วันเดียว คนเป็นซึมเศร้าไม่ได้ไม่ได้ต้องการคำแนะนำ แค่อยากระบายและอยากให้ฟัง เพราะฉะนั้นฟังเขาเยอะๆ เราไม่ต้องตัดสินค่ะ เราแค่ฟังใช้ใจฟังอย่างเงี้ยค่ะ
นำเสนอโดยคอนโด The Livin เพชรเกษม
ช่วงที่แล้วที่ผมบอกนะครับว่าจริงๆโรคมะเร็งเนี่ยทุกคนกลัวผมเองก็กลัวนุกเองก็เคยผ่านมาแล้วแต่ไม่ใช่โรคนี้ครับที่นุกกลัวที่สุดโรคที่ผมพูดถึงคือโรคอะไรนุก
ซึมเศร้าค่ะ
เป็นเหรอ
ค่ะ
เป็นตอนไหน
คือมันเป็นโดยบังเอิญค่ะ
นุกดู happy มากเลยนะเนี่ยวันนี้มารายการเราแบบดูยิ้มสวย
คือปีที่แล้วค่ะ มันเกิดเรื่องอย่างนี้ค่ะ นุกไปรับประทานยา
อืม
เป็นยาผิด เป็นยาที่เกี่ยวกับเรื่องของการ concentrate ซึ่ง ซึ่งไม่ควรจะรับประทาน
อ่ะแล้วรับไปรับประทานได้ยังไงคะ
จากหมอท่านหนึ่งนะคะ
เอ้า
ใช่ค่ะ ทีนี้พอทานไปตอนแรกๆเนี่ย คือนุกไม่รู้ว่าเขาจะให้ทานแค่เป็นช่วงๆหรือยังไง แต่เขาสั่งยามาสามเดือน เพราะฉะนั้นนุกก็ทานไปติดต่อเนื่องเป็นเวลาสามเดือน
คุณหมอจัดยาให้นุก
ค่ะ
ให้นุกไว้ทาน
ทานสามเดือน
เอาแล้วทำไมถึงทำไมถึงต้องไปเจอคุณหมอตอนแรกทำไมถึงต้องเป็นคนนี้
จริงๆพาลูกไปหาหมอ
แล้ว
แล้วลูกแบบรักษาสมาธิสั้นไงคะ
อืม
แล้วคุณหมอก็เหมือนช่วยหวังดีจ่ายยาให้แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ คือเขาอะคุยกับลูกชายแล้วลูกชายชอบบอกว่าแม่ขี้ลืม ทีเนี้ยอาการขี้ลืมมันเป็นหนึ่งในอาการสมาธิสั้น แต่นุกก็ไม่ได้ขี้ลืมเพราะเป็นสมาธิสั้น แต่นุกก็ทำหลายอย่าง คือชีวิตทำหลายอย่าง ทำงาน คือเป็น เป็นคนที่ทำงานเยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
บางทีมันอาจจะทำให้เราขี้ลืมนะคะ
อืม
ทีนี้เราก็ไม่รู้คุณหมอจ่ายด้วยความหวังดี เราก็ต้องคิดว่าเออมันต้องดี เราก็กิน พอกินไปสามเดือนปุ๊บ มันเริ่ม พอเข้าเดือนที่สามค่ะ ชีวิตเริ่มเปลี่ยนละ
มันเป็นยังไง
มันเริ่มไม่มีแรง เริ่มแบบรู้สึกความรู้สึกก่อนนะคะ คือรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีแรง เหมือนจะขี้เกียจแต่ไม่ใช่ แบบในหัวอยากจะลุกไปทำนู่นทำนี่แต่มันลุกไม่ขึ้น
<laughs> เหรอ
ใช่ค่ะ มันแย่ที่สุดถึงขั้นที่ว่าเหมือนมองนอนมองต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เหมือนเรารู้สึกว่าหายใจไปวันๆอ่ะ มันแย่จังเลยอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทุกอย่างมันก็แย่ดาวดาวดาวลงหมดเลยอะค่ะ
จากนั้นก็เลยกลายเป็นโรคซึมเศร้า
คือนึกว่าตอนนั้นก็คืออาการของโรคซึมเศร้าแล้วค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนเราไม่เคยเป็น
ซึ่งไม่เคยเป็นค่ะ ทีเนี้ยเราก็เลยไปหาหมอเลยค่ะ หลังจากสามเดือน
คนเดิมอีกป่ะ
ไม่ค่ะ <laughs> เปลี่ยนหมอค่ะ ก็ไปหาจิตแพทย์ผู้ใหญ่เลยคราวนี้
เออตัวจริงนะ
ค่ะ
อ่ะเขาว่าไง
ก็คุณหมอก็แบบเช็คประวัติ พอบอกว่าเราทานยาอันนี้มา คุณหมอก็คุณไปทานได้ยังไงอย่างนี้ แล้วก็
แล้วคุณไปทานได้ยังไง
ให้ยา เสร็จปุ๊บเราก็เลยได้รับยามาใหม่
อืม
เป็นยาต้านโรคซึมเศร้า คือเวลาเรากินยาที่เกี่ยวกับพวกระบบสมองอะค่ะ
อ่า
มันไม่ตลกนะคะพี่พีเคมันแย่มาก
ไม่พี่มันพี่อยากรู้เป็นยังไง
มัน คือมันสามเดือนแรกอะที่เราจะเป็นซึมเศร้าอะมันก็ประคับประคองคือมันจะมีช่วงจูนยาค่ะ คือแย่ไปเลย ส่วนพอมากินต้านโรคซึมเศร้าก็แย่อีก คือมันเหมือนมันเหมือนโคลงเคลงไปหมดอะค่ะ
คือเราตื้อตลอดเหรอหรือ
เบลอ
เวียนหัว
เบลอค่ะ
พูดพูดรู้เรื่องไหม
ไม่มี relationship ต่อกัน เลย คุยกันรู้เรื่อง แต่มันมันเหมือนเราไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์ปะติดปะต่อไปได้ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในสัมพันธ์
เหรอ
อืมมันเป็นความรู้สึกที่แย่มากแปลก
แล้ว อ่าโอเค ชีวิตจากกินยาผิดเริ่มลงใช่ไหมสามเดือนดิ่ง
ๆดิ่ง ค่ะ
แล้วพอมากินมันก็ยังดิ่งอยู่แล้วค่อยค่อยๆขึ้นไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ <chuckles> มันก็จะต้องปรับยาตลอดเวลาเลยค่ะ ในในระยะเวลาสามเดือนนั้นนะคะ แล้วก็พอเรามั่นใจ ว่าเราหมอคะ
อืม
หนูสตรองพอที่จะเลิกแล้วค่ะ
อืม
ก็จะเป็นจังหวะอีกสามเดือนที่ปรับเลิกยา
โอ้โห
เท่ากับนุกหายไปเกือบปี
ใช่
ค่ะ แล้วพอเราหายเราก็มานั่งย้อนกลับไปว่า เฮ้ยตอนนั้นเราคิดอย่างนั้นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลายอย่างค่ะที่แบบการกระทำที่เราทำกับคนรอบข้างอะค่ะ คือเราอะคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามันน่ากลัวตรงที่มันเหมือนคนปกติ แต่มันไม่ปกติค่ะ
อืม
คนป่วยก็คือคนป่วย
อืม
วิธีการคิดวิธีการกระทำปฏิบัติต่อต่อคนรอบข้างมันมันจะประหลาดไปเลยแล้วบวกกับสมมติว่าเราเป็นซึมเศร้าใช่ไหมคะ
อืม
เราทานยาต้านเศร้า ยาต้านเศร้าพอทานไปนานๆ มันก็จะมีผลเป็นแมเนีย เป็นแบบร่าเริงเกินไป เป็นไบโพล่า
อืม อืม
คือเราก็จะมีอาการอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวซึมเศร้า เดี๋ยวเป็นไบโพล่า เดี๋ยว คือเพื่อให้ยามัน balance นะคะ
อืมผู้ชมครับสาวตัวเล็กคนนี้ตาโตคนนี้นะเป็นตั้งแต่มะเร็งมาถึงซึมเศร้าแล้วก็มา ไบไบโพล่าด้วยไหม
Panic ไบโพล่า
panic
คือ panic เนี่ยมันจะเป็น
เป็นมาทุกอย่างเลย
มันจะมาคู่กันเลยค่ะ panic กับกับซึมเศร้าเนี่ยค่ะ ส่วนมากคนที่เป็นซึมเศร้าจะเป็น panic อยู่แล้ว
panic กับซึมมันต่างกันยังไง
เอ่อซึมเศร้าจะแบบ down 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 ลงใช่ไหมคะ
อ่าและ panic
panic ก็จะเป็นโรคแบบว่าเวลาที่มันขึ้นนะคะ มันจะ มันจะเหมือนเราจะตาย
อืม
คือหายใจอยู่ๆมันก็จะหายใจมือจะแบบ
อืมอืมอืม หัวใจจะบีบจะเต้นแรงใช่ไหม
ใช่เหงื่อจะออกทุกอนูเลยค่ะ แต่ข้อดีของ panic ก็คือทานยาปุ๊บอีก สิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมงก็จะหายอาการนั้น
อืม
แต่ ซึมเศร้าอ่ะต้องทานเป็นอาทิตย์กว่ายาจะออกฤทธิ์นะคะหมายความว่าเราต้องทุกข์ทรมานกับอาการซึมเศร้า
อืม
เจ็ดแปด วันเป็นอย่างน้อยกว่าที่เราจะได้รับยาที่พอดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้หายแล้วหรือยัง
ตอนนี้หายแล้วค่ะ
หายแล้วไม่ต้องกินยาแล้ว
ค่ะ ไม่ต้องกินยาแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องคอยประคองมันนะคะ
อืม
แบบนุกว่านุกก็ขอบคุณทุกโรคที่นุกเป็นนะคะ อย่าง
อืม
อย่างจะจริงๆนะคะ ขอบคุณแบบด้วยใจจริงๆเลยอะค่ะอย่างซึมเศร้าเนี่ย
อืม
มันเป็นโรคที่แย่ แย่ที่สุด แย่กว่ามะเร็งอีก นุกแบบ นุกว่าการเป็นมะเร็งนุกไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นนะคะ
อืม
ก็แค่รู้สึกว่าอ่ะ เรา เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท
อืม
เราต้องรีบทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วตระเตรียมอะไรไว้ให้ลูกเราบ้างอะไรเงี้ยนั่นคือมะเร็ง
อืม
แต่ซึมเศร้าอ่ะ นุกบอกกับตัวเองเลยว่านุกจะไม่มีวันกลับไป เป็นซึมเศร้าอีกแม้แต่วันเดียว เพราะฉะนั้นทุกอย่างในการใช้ชีวิตนุกต้องประคอง ต้องมีสติอะไรเงี้ยค่ะ ต้องเราระมัดระวังตัวเองมากๆนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นขอบคุณมากที่ได้เป็นซึมเศร้า นอกจากได้ประคองสติแล้ว วันที่เป็นมะเร็งอ่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะเราเป็นอย่างอื่นที่แย่กว่านั้นไปแล้ว
<laughs> มะเร็งถือว่าชิวๆใช่ไหม
มะเร็งนี่ชิลมากเลยค่ะ
อ่าถ้าอย่าง
สามารถจะหัวเราะกับมันได้
ถ้าอย่างนั้นนุกอธิบายนี้ในภาพนี้ในไอจีนุกเขียนไว้อย่างนี้ว่าฉันคือหนึ่งในผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดในโลกคนหนึ่งเป็นโพสต์ที่แชร์ให้ตัวเองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหก ชอบรูปนี้มากจริงๆลมตีหน้าแรงๆมาได้อารมณ์จริงๆเหมือนตอนแจ็คจากเรื่องไททานิกตะโกนว่า I'm the king of the world และมี hashtag I love myself และฉันคิดว่าทุกคนควรรักตัวเองและภูมิใจในตัวเองเช่นกันคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆเสมอมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับภาพนี้ครับ
โห ก็คือเรื่องเนี้ยก็คือ ตอนที่ไปผ่าตัดมะเร็ง
อืม
ยังไม่ได้กลืนแร่นะคะผ่าเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปวันแรก
อืม
แล้วเราก็มีเรื่องเกิดขึ้นที่ไม่เข้าใจกับคนในครอบครัวนิดนึง
อืม
แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ บังเอิญว่าดันแบบ มีน้ำมูกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราผ่าคออะค่ะ การ ซืดน้ำมูกไม่ได้อะค่ะ
อ้าว
มันติดไปหมดมันจะชักอะค่ะ แล้ว panic ก็ขึ้นเลยค่ะ panic กลับมาเลยค่ะ
อ๋อเออ
พอ panic กลับมาปุ๊บ สิ่งที่เราปฏิญาณไว้ในหัวค่ะ ว่าฉันจะไม่มีวันกลับไปเป็นอย่างนั้นอีกแล้วอะค่ะ วิ่งเข้าห้องน้ำแล้วก็นึกในใจตั้งสติตั้งสติ หายใจไม่ออกใช่ไหมหายใจไม่ออก โอเค ล้างจมูก แต่ทุกอย่างคือ panic หมดเลยนะคะ ก็ทำด้วยความรู้สึกที่แบบสั่นไปหมด
อืม
แล้วก็พยายามล้างจมูก พยายามเคลียร์ตัวเองให้ตัวเองรู้สึก แล้วก็เชื่อมั่นว่าหายใจได้
อืม
ทุกอย่างคือคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ยืนหายใจทีเนี้ย พอเราหายใจปุ๊บอะ มันจะเริ่มเข้าแบบ comfort zone นะคะ
อืม
คือคนที่เป็น panic อะค่ะ จะไม่ไม่ค่อยอยากเจอใครอะ มันมันจะอยู่ในที่ที่แบบ เราก็ต้อง ทำทุกอย่างให้ตรงข้ามกับความรู้สึกค่ะ นุกก็บอกกับตัวเองว่าไม่ไม่อยู่ในนี้ไม่อยู่ในนี้เดินออกไปเดินออกไปข้างนอกเลย
อืม
ออกไปไม่ใช่ออกไปนอกหน้าห้องด้วยออกไปนอกห้องเลยออกไปแบบ เจอคนออกไปเจอยามออกไปอย่ากลัวอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ กัดฟันใส่ชุดคลุมอะค่ะแล้วก็เดินออกไปอะค่ะ แล้ว เราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่ ที่เราสู้กับ กับโรคแพนิคได้โดยที่เราไม่ต้องกลับไปกินยาแล้วก็ประคองตัวเองให้แบบ ไม่ต้องกลับไปเป็นซึมเศร้าหรือไปกินยาอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
วันนั้นก็เลย วันที่ถ่ายรูปอะค่ะก็คือแพนิคมันหายไปเอง
อ๋อ
โดยที่ไม่ได้แตะยาแล้วก็แบบเป็นการกระทำที่เราควบคุมตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยถ่ายรูปนี้ไว้ แบบชื่นชมตัวเอง
อืม คนที่กำลัง ประสบอย่างที่เราเคยเป็น อยากจะแนะนำอะไรเขา
คือนุกว่าคนที่เป็นซึมเศร้า เอ่อ จริงๆแล้วนุกก็อยากจะแนะนำทั้งทั้งคนที่เป็นก่อนละกันนะคะว่าเอ่อเราต้องอยากหายจริงๆนุกก็เชื่อว่าทุกคนแหละพูดว่าอยากหายแต่ว่าอยากหายจริงๆหมายความว่าเราจะต้องกระทำด้วยนะคะเราจะต้องสู้กับมันนะคะเราจะต้องมีวินัยในเรื่องของการทานยาหาหมอหมอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรานะคะแล้วก็นุกฝากไปถึงคนที่มีคนรอบข้างที่เป็นนะคะก็พยายามให้เวลาเยอะๆฟัง
อืม
ฟังเขาค่ะ บางทีอ่ะคนเป็นซึมเศร้าไม่ได้ไม่ได้ต้องการ คำแนะนำแค่อยากระบายและอยากให้ฟังเพราะฉะนั้นฟังเขาเยอะๆเราไม่ต้องตัดสินค่ะเราแค่ฟังใช้ใจฟังอย่างเงี้ยค่ะแล้วนุกว่า
อืม
เอ่อ เราก็จะสามารถ take care แล้วก็ดูแลกันได้จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ไม่ไม่ได้เป็นซึมเศร้านุกว่ามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่คนในครอบครัวจะฟังกันให้มากขึ้น เอ่อเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนานๆบางทีคำถามมันกินข้าวหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันมันสั้นไป มันควรจะเป็นอะไรที่แบบ บอกเล่าเรื่องราวในแต่ละวันของกันและกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้ารู้จักนุกผมมั่นใจว่าอีกคนนึง แฟนรายการเราน่าจะดีก็คือคุณนิ้งนุกมีโอกาสได้ไปเยี่ยมคุณนิ้งด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
คือเรื่องอ่ะมันเกิดจากตอนที่เรากลืนแร่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราหมดกำลังใจแล้วเราไม่สู้แล้วเราไม่เอาอะไรละ
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยค่ะเราพอเราหายปุ๊บเราเราได้รับกำลังใจแล้วเรารู้สึกว่าเราหาย
อืม
คือ เราดูจากที่เราโพสต์อะค่ะวันที่เรากลืนแร่แล้วมีคนให้กำลังใจเราเยอะๆอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราสู้มาด้วยกำลังใจที่คนอื่นให้เราก็อยากส่งต่อเหมือนกัน
อืม อืม
ทีเนี้ย พี่เต๋าก็จะมาหาพอดีพี่เต๋าก็เออพี่จะมาเยี่ยมพี่ไม่ทันแล้วน้องออกจากโรงพยาบาลแล้วเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเรารวมตัวกันไปเยี่ยมพี่นิ้งดีไหมอะไรเงี้ยค่ะพี่เต๋าเขาเลยว่างั้นเดี๋ยวพี่จัดการทุกอย่างให้โทรนัดให้ อ่า มีดอกไม้ให้อะไรเงี้ยค่ะ เตรียมกันไปร้องเพลงให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
วันที่เราไปเจอเราก็ คือนุกก็ว่านุกเป็นคนที่ร่าเริงสดใสพอสมควรนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบแซดกับเรื่องอะไรง่ายๆอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนวันที่ไปเจอพี่นิ้งอะนุกก็ไม่รู้ว่าน้ำตามันไหลไปเองอะ
อืม
อาจจะแบบ ด้วยความคิดถึงด้วยว่าเราก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ
อืม
แล้วก็เราก็อยากให้พี่เขาแข็งแรงจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็มันก็มาจากหัวใจจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วเขาจะแข็งแรงเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมไหม
อืม นุกว่าเราก็ต้องให้กำลังใจเขาเรื่อยๆ เพราะพี่นิ้งเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เขาเป็นผู้หญิงจริงๆ ผู้หญิงหวานๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของเขาอาจจะเซนซิทีฟกว่านุกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
กำลังใจก็น่าจะสำคัญมากๆสำหรับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ณ วันนี้คือต้องบอกว่าหลายๆคนที่พิมพ์อะไรคอมเมนต์อะไรในข่าวของพี่นิ้งอะ พี่นิ้งอ่านหมดนะ
เหรอ
ค่ะ เขาเป็นคนอ่านหมด แล้วเขาเป็นคนเซนซิทีฟมากๆ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบถ้าเมนอะไรก็ส่งกำลังใจไปให้เขา เขา เขารับรู้หมดเลยเขาชอบอ่าน
ดีกว่า บวกยังไงก็ดีกว่าลบอยู่แล้ว
ค่ะ
จากบทบาทของซูเปอร์สตาร์ครับตอนนี้เธอถือบทบาทที่โดดเด่นมากคือการเป็นคุณแม่นั่นเองมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับลูกเราทั้งสามคนใช่ไหมทีมงานบอกว่าตอนนี้คือหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นด้วย
ก็มีส่วน
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะเราป่วยด้วยหนึ่ง เขา เขาเริ่มโตด้วยสองนะคะ
อืม
ก็ อะไรที่เราเคี่ยวเข็นเขาอะค่ะ เขาก็เริ่มจะแบบดีขึ้น
อืม
พอรู้ว่าเราป่วย แต่ด้วยความที่เราป่วยแล้วเราดูไม่เหมือนคนป่วยอะค่ะ บางทีมันก็ทำให้เขาหาย
อืม
ให้เขาลืมง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราก็จะตอกย้ำค่ะ นุกจะชอบ พูดถึงอาการป่วยนุกในเรื่องตลกอะค่ะ เพื่อให้เขาไม่ลืมแต่ไม่เครียด อย่างเช่น เนี่ยก่อนผ่าตัดอะ แม่ไปตรวจมาแล้วนะ ข่าวดี
อืม
แม่ไม่เป็นโควิด แม่เป็นแค่มะเร็ง
อืมไม่บรรเลงงั้นแสดงว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วทั้งสามคน
เขา เขาก็แบบพัฒนาขึ้น จากที่อะไรที่เราเคยสอนเคยบ่นเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เริ่มทำให้เห็น
อืม
มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งว่าเราไม่สบาย ส่วนที่สองคือเขาโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ได้กลับมาที่เราอีกว่า อ๋อ สุดท้ายแล้วอะ เวลาเราสอนลูกอะ ต่อไปเนี้ยเราก็สอนแล้วอย่าไปเครียด ว่าเขาจะเป็นจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
วันหนึ่งเดี๋ยวเขาทำได้เองค่อนข้าง
ทุกอย่างทุกอย่างเริ่มโอเคแล้วเอ้าลูกก็ดีใช่ไหมลูกตอนนี้ลูกเริ่มฟังเราแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ลูกมีสามคน
สามหนุ่ม
สามีมีหนึ่งคน
สามีก็เหมือนลูกอีกคนหนึ่ง <chuckles>
<laughs> เอาขอเดี๋ยวก่อนนี่เมื่อกี้พูดถึงอดัมหลายทีอดัมคือคนคนเล็กใช่ไหม
ค่ะ คนเล็กสุดค่ะ
แล้วก็มี
เอ่อ ปิโป้กับปาแปงค่ะ
ปิ๊ปโป้กับปาแปง
ค่ะ
ลูกคนโตชื่ออะไรนะ
อ่า ฮากีม
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันนั่นมันสามี
<laughs> ปิโป้ค่ะ
ปิ๊ปโป้น่ารักยังไง
ปิโป้เหรอคะ ถ้าปิโป้เนี่ย อืม ปิโป้จะเหมือนกับม้ายูนิคอร์นค่ะ บวกผสมเฟอร์บี้ รู้จัก
คืออะไรอ่ะรู้
เป็นเป็นสายพันธุ์ยูนิคอร์นกับเฟอร์บี้คือเป็นเด็กที่โลกโลกสวยมาก เหมือนแม่เรื่องร้ายๆจะไม่จำ
อืม อืม
โดนว่าโดนด่าแรงๆยังไงก็แล้วแต่แป๊บเดียวลืม
อืม
ร่าเริงเหมือนเดิมไม่เคยมาแบบว่าเก็บมาคิดเป็นปมด้อยไม่มีแล้วก็พูดไม่หยุดเหมือนเฟอร์บี้
โอ้ทำบุญดี อืม อ๋อ
แม่ครับแม่ครับแม่ครับอย่างเงี้ยค่ะ แม่ครับทั้งวันเลยป้วนเปี้ยนอย่างเงี้ยค่ะขนาดตอนที่เราแบบกลืนแร่อยู่ใช่ไหมคะกำลังแบบ
อืม
ไม่ไหวแล้ว อยู่ๆโทรศัพท์ดัง ฮัลโหลพี่โป้มีอะไรลูก แม่ครับ น้ำในตู้เย็นน่ะของใครครับ ลูกลองถามคนในบ้านดูแล้วเสียงอย่างนี้จริงๆแล้วคือมันไม่ไหวแล้วลองถามคนในบ้านดูว่าของใครนะลูก
อืม
ผมถามแล้วครับไม่มีของใครเลยครับของแม่หรือเปล่าครับ เออไม่แม่ก็ไม่รู้แม่ไม่ค่อยสบายลูก
อืม
งั้นงั้นโป้กินได้ไหมครับเงี้ยเขาจะ กินเลยลูก
ถือว่าทำบุญมาด
ใชี
เขาม่องโลกในแง่บวก
ทุกอย่างโทรหาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
คน เหรอ ปิโป้นะคนคนโตสุดคนกลางชื่ออะไรปาปาแปง
นี่ปิ ปิโป้ ปาแปง
นะคุณตั้งชื่อแต่ละคนเนี่ยนะปาแปง
ปาแปงชื่อนักบอล
คนนี้เป็นไง
ถ้าปิโป้เนี่ยก็ถ้าจะให้เปรียบก็เหมือนกรรมในอดีตชาติ
คือ
เหมือนเราอาจจะไปทำเจ้าเจ้ากรรมนายเวรเรา
คือ
ทำอะไรเขาเขามาไม่รู้เขาก็มาเกิดเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราแต่ว่าปาแปงเนี่ยคือกรรมในปัจจุบันชาติ
อืม
ทุกอย่างที่เราทำกับพ่อแม่เรา
กลับมาในรูปแบบของปาแปงเลย
คนนี้เลย
ต้องอย่างนี้
ก๊อปปี้ หน้าเหมือน นิสัยเหมือนเรื่องฉีกหน้าพ่อแม่เก่งมาก
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าตอนนี้คุณมีโอกาสฉีกหน้าลูกแล้วเอาไปเลย ฉีกหน้าได้เลย
<laughs> โอ้ไม่ได้นะคะคนนี้เขา เป็นวิชาการไม่ค่ะเขาจะกลับไปการที่เราพูดถึงเขาในรายการแต่ละรายการถ้าเราพูดเรื่องส่วนตัวมากเขาโกรธค่ะแล้วเขาก็จะโทรไปบอกว่าเออคุณแม่ครับช่วยให้ครีเอทีฟเนี่ยลบ
เซนซิทีฟเหรอ
ข้อมูลตรงเรื่องของแฟนเรื่องของผู้หญิงหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นส่วนตัวของเขาช่วยลบออก
เหรอ
ค่ะหรือแม้แต่ถ่ายรูปเขา
ก็ไม่ชอบ
เอาลงโซเชียล เขาก็จะเดินมาบอกว่าแม่หาผลประโยชน์จากผมโดยไม่ได้รับอนุญาต ค่ะดิฉันโดนอย่างนี้
อายุเท่าไหร่แล้วอะ
สิบสาม สิบสี่ค่ะ แล้วก็เป็นเด็กที่แบบว่า มีแนวทางของตัวเองตั้งแต่เด็ก
ครับผม
สิบสองนี่เขาก็ไม่กินเนื้อสัตว์ ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ ทั้งทั้งที่ชอบกินแต่ก็อดทนไม่กิน
อืม เพราะ
ก็เขาเป็นวีแกนมันหลายสาเหตุ
อ๋อเป็นไงอ๋อโอเค
หลายสาเหตุค่ะ
เฉพาะตอนนี้
โลกร้อน ไม่เบียดเบียนอะไรหลายหลายสาเหตุแต่ถามว่าเขาอยากไหมนึกว่าเขาอยากกินนะคะแต่ว่าเขาแค่ไม่กิน
อืม อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วย
อืม แล้ว
แต่ก็แล้วแต่
อาดัมล่ะคนเล็ก
อดัมนี่เหมือน เศษบุญที่เราเคยได้ทำ
แป๊บนึงนะ คุณพูดถึงลูกคนที่สองคนที่สามนี่ต่างกันเยอะเลยนะ
<laughs> แต่เป็นเศษบุญไงมาน้อยๆมาน้อยๆเขาจะเป็นคนที่แบบ
ยังไง
ตื่นมานุกจะชอบใช้คำว่าตื่นมาพร้อมรอยยิ้มมาเด็กคนนี้คือเขามีแต่รอยยิ้มตลอดเวลา
อืม อืม
มีแต่ความสุข เลี้ยงง่ายไหมเหรอคะยิ่งกว่าง่ายอ่ะ
อืม
เหมือนถั่วงอกอ่ะโปรยไปแล้วขึ้นมาเองอ่ะ
ไม่งอแง
ไม่งอแงแล้วพี่พีเคสมมติเรามีพะแนงเรามีมัสมั่นเรามีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเผ็ดนิดเผ็ดหน่อยคลุกข้าวให้ทานได้หมดเลยทานได้ทุกอย่างไม่เรื่องมากให้นอนนอนให้กินกินเลี้ยงง่ายมากอดัม
อืม อืม
อยู่ในช่วงที่เราแบบเป็นซึมเศร้าก็ยังมีความสุขเวลาอยู่กับเขา
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยอะค่ะ
อืม
หอมหอม หอมหอมโอเค
ชื่นใจ
โอเคโอเค
ชื่นใจ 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 ชื่นใจ
บายบาย
บ๊ายบาย
I love you.
I love you.
ตอนนี้ไม่สบาย ทั้งสามคนมาให้กำลังใจตลอดไหม
อืม มาในรูปแบบแตกต่างกันตามสไตล์ก็
ยังไงอ่ะ อ่ะคนโต
อย่างพี่โป้เขาจะเดินมาแม่ครับพี่ ป้วนเปี้ยนทั้งวันแต่ปาแปงเขาจะนานๆเดินมาที
แม่สบายดีป่ะเนี่ย
แม่ครับเสียงเขาจะหนักๆแม่ครับ
อืม จริงเหรอ อืม
ผมรักแม่นะครับ แต่ผมไม่ชอบแสดงออก
<laughs>
แล้วก็กอดแปะทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปาแปงเนี่ยอ้อนเก่ง
เออแล้วก็ไป ก็เหมือนพี่เนาะ อ๋อเหรอ
อ้อนเก่งมาก
ฮาคิมน่ารักตรงไหน
ฮากิมเหรอคะจริงๆแล้วคือคือความที่เขาไม่อะไรอ่ะเขาไม่ทำอะไรเลยเขาจะไม่อะไรเลย <laughs> คืออยู่ดีไซน์ได้เลยเดี๋ยวเขาเดินตามถ้าไหนไม่ชอบเขาก็จะเดินตามแบบหน้าบูดๆนิดนึงเท่านั้นเองคือเรามีมีสิทธิ์ดีไซน์ได้เลยว่าเราจะเอายังไง
อืม อืม ทุกอย่างในชีวิตเขา
ก็ทั้งหมดในครอบครัวต้องพูดอย่างนี้ซ้ายเขาก็จะเออซ้ายก็ได้ไม่เถียงขวาขวาก็ได้ไม่เถียง
อืมแล้วชอบไหมอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
<laughs>
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
ข้อดีคือ
ข้อดีก็คืออาจจะเป็นเพราะว่า เวลาเราทำอะไรมันง่ายมันเร็วเราไม่ต้องปรึกษาใครละ
อืม
ถูกไหมคะอ่ะไปเลยซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ข้อเสียมันก็มีแบบบางทีเราก็เหนื่อยไง เราก็จะรู้สึกว่าหืมอยากแบบ เป็นอย่างเงี้ยตัวเองเขาเขาไม่ไหวอะตัวเองทำก่อนได้ไหม
อืมอยากมีผู้นำบ้าง
ไม่ได้ ก็บ้างแต่ว่าถ้าให้สละตะรวมแล้วอะอย่างเงี้ยดีที่สุด
อืม
เพราะมันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
มือความสุขที่สุดแล้วใช่ไหมเอาอย่างนี้ สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่อาจจะอาจจะตอนนี้กำลังเป็นไบโพล่าอาจจะเป็น panic attack อะไรก็แล้วแต่ อยากจะบอกอะไรเขาอยากจะแนะนำให้ ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขเหมือนนุก
ก็ จริงๆก็ต้องพยายามรีบหายเนาะค่ะแล้วก็ ดูแลตัวเองพบคุณหมอ
อืม
วินัยเคร่งครัด
อืม
ทำทุกอย่างอย่าดื้อค่ะอย่าคิดว่าอุ๊ยอยู่ตัวแล้วไม่ปรึกษาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่าอย่าคิดอย่างนั้นให้ตัวเองอะทำงานไปกับคุณหมอจนสุดท้ายอะที่คำว่าเลิกเลิกยาได้จริงๆแล้วเราถึงรู้สึกว่าเราหายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะกลับไปไม่ได้นะคะเพราะก็มีเพื่อนลูกหลายคนที่เลิกยาไปนานแล้วแล้วก็กลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วการใช้ชีวิตมันก็ต้องประคองไปด้วยสติเนาะค่ะจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีสติ
อืม หรอ
แล้วก็คิดคิดแบบถึงจิตใจตัวเองอะประคองจิตใจตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม สำคัญที่สุดเลยนะ
สำคัญที่สุด
นั่งคุยกันรู้สึกเหมือนเพื่อนนะครับแต่เวลาที่เธอให้คำแนะนำต่างๆเหมือนฟังแม่อยู่เลย <laughs> แต่ก็ไม่แปลกไม่แปลกครับเพราะว่าเพราะคุณก็คือคุณแม่คุณแม่ลูกสามด้วยนะนอกเหนือจากคนดูของเราแฟนคลับของนุกที่ยังเหนียวแน่นอยู่อยากจะบอกอะไรเขา
สำหรับใครที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะคะ <laughs> ผ่านมาจากยุค เก้าสิบ แล้วนะคะเราก็ขอให้รอดไปด้วยกันกับเรานานๆนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามนะคะผลงานต่างๆอย่างละครล่าสุดเนี้ยค่ะก็ติดตามกัน เป็นอย่างดีมากๆเลยเรตติ้งแบบถล่มทลายก็ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็หวังว่าเราจะได้ ติดตามกันไปอย่างนี้ตลอดนะคะคงไม่มีใครรีบไปไหนนะคะอยู่กันไปยาวๆ <laughs> พูดเหมือนพูดกับตัวเองบอกตัวเองมากกว่า <laughs> ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับช่อง
คุณอยู่ได้อีกยาว
YouTube นะคะ นุก Family นะคะในนั้นก็จะมีเรื่องราวตั้งแต่แต่ละคนค่ะเป็น part part นะคะไม่เกี่ยวกันค่ะอย่างปาแปงก็จะทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะอดัมเขาก็จะแบบว่าเล่นกิจกรรมปิโป้นี่น่าสนใจมากเลยค่ะกำลังจะเปิดตัว
อ๋อเหรอ อืม อืม เหรอ
รีวิวสาว
เฮ้ย มันต้องดูแล้วชื่ออะไรนะ YouTube
นุก Family ค่ะ
อืมติดตามไม่ได้แล้วกันนะครับนี่ครับคือคนที่คุณรักคนที่คุณเคยชอบและยังชอบถึงทุกวันนี้ผู้หญิงตัวเล็กๆแต่มีความแกร่งมากๆเลยนะครับคุณนุ๊กสุธิดาขอบคุณมากๆจ้า
ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อกันครับที่เรื่องจริง Night Life ครับ
ครั้งแรกเลย นะครับวันที่น้องผม เป็นอัมพฤกษ์นะครับ ผมก็ไปโบกรถเขาก็มีปัญหาก็คือแท็กซี่เป็นอะไรที่เขาไม่ไปกัน ถ้าพี่ขับรถได้เรื่อยๆพี่ก็ทำไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้อนาคตไงน้องผมเชื่อเลยว่าวันที่ชีวิตเราไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วเราออกจากร่างไปเลยเนี่ย สิ่งที่เอาไปได้ก็คือความรู้สึกดีๆที่เราได้ทำทุกวันเนี่ยนะครับ
เรื่องจริง Night Life